ใหญ่เติบแสง
สบายดีพี่น้อง
กินกบกินเขียด
โอ้ย
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง
แล้วหน่อยจะเป็นแสงโค้งกับบ่เป็นเออทำกับทางซุยกับเบิ่ง
อืม
แสงพวกมันเป็น
อ้าว
ฮะก็เออมันก็เป็นเหล้ามันก็เป็นเหล้าแมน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 แหละสบายดีพี่น้อง
เหล้าเนาะ มันบ่อยู่ที่ไฟ
เขาสิดังไพ่กับบ่แม่น
เออมัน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 อยู่เป็นต่อต่อ
ฝนบ่ตกยิ้มยิ้มไพ่กลางเดิน
เออเออแมน
แล้วมันสิไปดังไพ่
และเวลาโหลดมากแล้วมันจึงแซงนะใช่มันมันมันสิจับเขียดว่าจังได๋
มันแก่แล้วมันเสียง
นี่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 
มันบ่มันมันบ่ยากเนาะมันบ่ได้ผัดไฟมัน
รถมันก็บ่ยาก อืม อืมมันแก่
พี่น้องเอ้ยกำลังสิเจอแบบเต็มเต็มพี่น้องเอ้ยพี่ปอบ
เอาเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่
กลายมานำทางเลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งแบบว่าเฮากะเฮาก็บ่ได้อันบ่ได้สังเกตแบบว่าบ่ได้ใส่ใจหั้นนะพี่น้องกะบ่ได้อยู่ห่างจากหนทางปานใดพี่น้องแสงวุบว่าว่าพี่เนาะ
บ่ได้สังเกตปานใด
<coughs> ย่ำว่าเป็นไฟโคมเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เบิ่งอยู่แล้วบัดนี้แหละเพิ่งสิมาเห็นเขาเจ้าอันเขาเจ้าโหลดเขาเจ้ามาน้ำลังแหละ เขาเจ้าแช่มาแหละพี่น้อง
อืม
แสงตัวนั้นแหละพี่น้องเขาจะถ่ายเอานะ มันลอยมาวาบอยู่ อืมคันแม่นแบบว่า
เขาเคยเห็นแล้วหากระจังซึ่งถ่ายเฮาผับบ่เฮาบ่เคยเห็นน่ะเฮาบ่จัก
เออ เฮาผัด
บ่สังเกต
อืม
เฮา
เฮา
สิว่าหยัง
เฮาก็เบิ่งอยู่เฮาก็ถามว่าก็บ่ใจอยู่ว่าแสงยังเฮ้ย
อ๋อแม่นแล้ว
มันมันอยู่ประมาณสูงประมาณซ้ำนี่แหละพี่น้องซ้ำซ้ำโตที่เฮานั่งรถนี่แหละพี่น้องแต่ว่าแสงมันสิอยู่แบบ
มันจะเอาเท่าไหร่
มันบ่มีหัวมีตีนเนาะแสงแสงอยู่ซื่อๆนี่พี่น้อง
อืม อืม
แบบมันบุบวาบอยู่ซื่อๆในกลางหนทางเขาก็แนมเบิ่งอยู่
คันว่าคันว่าคันว่าเถียงคนก็บ่แม่นคันเฮาก็แต่แนมมันสิแนมๆเบิ่งอยู่เวียงเบิ่งอยู่
เออ บ่แล้ว อืม คันหูคันหูว่าแสงไงนะพี่น้องสิสินั่งถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน นั่งถ่ายซะก่อนจังสิไป เออบ่ได้เห็นเขาเจ้าถ่ายเขาเจ้าแซ่มาพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันเป็นอากาศ เดี๋ยวฝนตกแน่ก็เป็น
เออฝนตกมันเลยออก
มันก็คล้ายๆวันชิ้นหน่อยนะพี่น้อง
อืม มันก็ออกติ อืม แมนแมนเสียงเดียวกันนั่นแหละ
นั่นแหละผู้เฮาก็ซื้อ
กระซื้อเนาะแม่มันออกหากินเนาะ
เออมันมันบ่ย้านคนแล้วก็ซื้อ
หลายคนอาจสิบ่เชื่อบางบางคนก็อาจสิบ่เชื่อหลายคนก็อาจสิเชื่อเนาะพี่น้อง
ก็
สำหรับเฮานี่เชื่อแล้วพี่น้อง
ก็สิฮู้ก็สิฮู้นะนี่
มองเห็น
ของเขาเจ้าลงไปถ่ายที่แรกน่ะเขาเจ้าบ่ได้มีเสียงเพลงโลดบาดนี้ก็ได้ยินเสียงเพลงตืดๆๆอยู่ฮึ แม่นแล้วว่ะของเดียวกันน่ะ
ก็มองเดียวเฮ้ยเขาจื้อรักใต้อยู่ แล้วก็แนมเบิ่งอยู่อ้าวมันแซงอิหยังก็คิดว่าแซงโคมเลยมัดสะทุจะว่าว่าอัน มันบ่แม่นนั่นในขะหนทางคันคนบ่คือบ่มี ก็แนมเบิ่งอยู่คันว่าแซงอ่ะนะทั้งหลังมันคือบ่มีคนน่ะนี่แม่
อืม
เขาว่ามันออกแต่ดังแม่
อืม
เออมันอยู่ในดังแสงน่ะ
ตลาดเช้า
คือหลายเจ็ดเลย
พี่น้องเอ้ย
เด็ก ก็จะไปเบิ่งตลาดเช้าแล้วเนาะมีปูมีปลาก็ได้
บ่ อย่าเบิ่ง
เออกะกะแวเบิ่งเลย
กำลังสิพ่อแซงแบบจังๆแต่เก่าเห็นแต่ยายเขียวยายเขียวแล้วพ่อลีพี่น้องแต่โคบๆโลด
อืม อืม
อยู่ข้างเฮือนแล้วเลยยายเขียวน่ะพี่น้อง
นี่มันก็บ่ได้ไกลปานใดดอกจากทาง
อันนี้ก็บ่ได้ไกลมันแก่แล้วมันบ่ย่านคนแล้วนะแม่ถ้ามันย่านคนหลุดผ่านมามันต้องดับแสง
อืม นี่นี่
อันนี้มันบ่ดับ
ตาย ยังแบบขายหมักใหม่หมักเก่า
เขาติ๊กต็อก
ตัวนี้มันบ่รับแสงพี่น้องเอ้ย นี่นี่ใช้เบิ่งเลยนี่พี่น้องก็จะถ่ายแล้วก็จะแซ่มาเลยพี่น้อง แน่ไม่ไหนผู้ทั้งหลังเลยพี่น้องดูค่ะ จะขึ้นมาสิเบิดถูกเวลาเนี่ยแหละ
เดี๋ยวอะไรดิ
ฮะเนี่ยนะมันดับนำได้เฮ้ยมันดับแสงนำเออมันจึ้งมันจึ้งแล้วมันกระดับแสงนี่นะเนี่ย
รถจอดเบิ่ง
นี่เด้นี่พี่น้องก็จะถ่ายรูปนี้ให้มาเลย มันเป็นดวงไฟแหลนวาบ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 อยู่นี่
อืม เอาว่าไม่ยังจะมาเป็นอันนี้ดอกไผ่คือ
ลองมุน
เออ
นี่เนาะ
ดวงหมุนๆมันบ่ทันแตกแสงนะแม่
อืม
มันสิแหลนล่องลอยไปแหลนล่องลอยมา อยู่บ่อนเดียวกันพี่น้อง
วันเดียวกันแล้วไกลห่าง
เออบ่อนเดียวกัน ต่างแต่ว่าชูเฮาน่ะ บ่ได้ถ่ายบ่ได้สนใจมันเด้พี่น้อง
ว่าว่าพี่ปอกพี่ปอกอยู่ห่ะ
เออ
บ่ได้จน
เดี๋ยวมันสิแหลนเห็นบ่ดวงไฟมันแหลนไปแหลนมาอยู่
อืม
ๆคิดว่าแม่ยังไม่แม่ยัง
เจ้าน่ะคือแม่นเว้ย
เออมันมันมีเถียงบ่ได้มีหยัง มันกลางเดินบัดจีนเหมือนว่าตีจีนบ้านก็ว่าบ่แม่นบันไดบ้านห่างๆก็ยังว่า
เรื่องห่างๆเชียงห่างๆ
อืม
ยังว่าว่ามันห่างๆอย่างบ้านนี่มันเป็นห่างๆแม่นแล้ว
เพื่อน ห่างๆบ้านห่างนะบ้านออกใหม่
แม่ใจบ่จะเกี่ยวกับไฟฟ้าจะไปเบิ่งไว้นี่ว่า แล้วว่าไปเบิ่งเขาก็ยังว่า
ข่อยบ่ได้ยินข่อยก็สะลึมสะลืออยากนอน โอ้เห็นขากอะไรใด ก็คงแนมส่อมือสิ
แซง ของตอนเฮาอันมามันว่าเนี่ยออกห่างจากกัน
หนทางเนาะ
ทางบ่ได้
อันนี้มันลอยออกห่างจากหนทางนี่แล้วก็จะซูมกล้อง
เออตอนทำมามันยังมงมงในขางคนทาง
เออ มาเดิกมาดื่นพี่น้องเอ้ยจะเห็นพี่ปอบจังซ้ำได้แล้ว <laughs> ส่งมึงมุนเลย จะเห็นพี่ปอบพี่พง
เจ้าสิว่าแม่นมันบ่มีมันบ่มีหยังว่าซั่นซะเนี่ยมันก็จะไม่เถียงเขาว่าสิดังไฟให้งัวก็มันต้อง
มันก็ต้องอยู่ขี้ดินอันนี้แสงมันสูงสูงจนสำรวจห้าผี
เสียงบ่สูง เพราะว่าเคยเห็นอยู่แสง
อืมคันแสงโค้มมันก็ต่างหันนะ ก็จะเป็นแสงโค้มนะพี่น้องมันก็อยู่แคมทางนี่แหละแต่มันทางนั้นมันสูงกว่าแต่ผักมัน แนบลงไปพี่น้อง ใกล้ๆเองแหละพี่น้องเอ้ย ตลาดนัดสิบสี่ป่ะนี่
อืม
มีบ่อนนั้น
อ้าวอ้าวแหละ
บ่มากกับมาแม่เปลี่ยนหายมา บ่หายบ่หาย จ้า
ว่า โอ้ ปากคนน่ะนะ
มันมันอยากดูเป็ดนะบอก
อ
จะตื่นืลอก
ม เห็นจัดจะเห็นกับตา
ไอ้ยาคู่ยาปอกแค่เรือนสิ
แค่เรื่องนี้ก็จะใส่เสื้อนะ เห็นจะจะเห็นกับตาพี่น้องเอ้ย
แดดออกบ่ได้ไกลบ่ได้ไกลทาง
มันจะได้ใกล้พี่ช้างใกล้ๆหนึ่งนะนี่ซ้ำนี่ไปหากุ๊กกันนะ
มีช้องโตเนี่ย ข้างใต้ข้างเหนือมีเบิด
มันบิดบ่ได้เสือแล้วมันเป็นอะไร
ยินบ่ช่วย
ฮะ
ข้างใต้ข้างเหนือมีเบิดตอนช่วงแจ้งที่บอกที่บอก
เออ
มันมีช้องโต
มันมาประเจอกันบ่แม่
เออ ข้างใต้ก่อนคือบ่แม่นมันคงแม่กระเจิด
เจ้ากระชองเห็นเจ้าไปรับมาตอนนั้นน่ะ
โอ้ยปัจจิรับได้กับข้างเหนือก็เห็นข้างใต้ก็เห็น
ฮะเด้มีผู้เห็นนำอยู่ก็นึกว่ามีแต่เฮา เฮาก็นึกว่าเจ้านอนเจ้าก็บ่ได้นอนเนาะแม่
บ่
เจ้าก็เห็นคือกันกับเฮาแต่ว่า
เห็นข้างใต้ก็มีข้างเหนือก็มีจังหวะแจ้งพี่บอกพี่บอก ผู้กันนี่ยังก็คือหมกหมกกันเที่ยงกับบ่แม่นยังกับบ่แม่น
สงสัยมันมาเจอกันบ่จังว่าแม่
อืม
หรือจังใด
แล้วแหละข้างใต้แม่ก็เห็นข้างเหนือก็เห็น
มาหากินมันใช้
มันหากินมันเป็นหมู่กัน
แล้วจังจื้อบ้านก็สิสังเกตเบิ่งบ้านก็สิรู้จักโลดนะ
ก็เบิ่งแต่แต่บ้านนั่นแหละบ้านห่างๆแต่ว่าเฮือนเขาก็บ่จัก
บ้านร้างเลย
เจ้าเฮือนเขาบ่จักอยู่หัวหมู่บ่ได้แล้วเขาเจ้าก็ไล่ออกมาได้พี่น้องเอ้ย
อืม เออเออ มันจังบ่ยากนะ
อืม
แล้วว่าบ้านร้าง
อยู่หัวหมู่หัวกองบ่ได้แล้วก็เขาไล่หนี้พี่น้อง
แม่จนละหมดมีหยังก็คือ
คนที่เริ่มเป็นแบบนี้เนี่ยเริ่มจากเฮียนคาถาแต่ข้าวตะกี้นะแม่
ไอ้จังปัด
แล้วก็ลง แล้วก็ลงเรือมานะสิเป็นผู้เฒ่าพี่น้อง
ก็ว่าในเตียงกับบ่แม่นก็อยู่ในป่า
คันคนสมัยใหม่นี่บ่ค่อยดอกบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง
ยังสิจื้ออยู่บ้านแนมไปก็รู้จักอยู่
มีแต่ผู้เฒ่าผู้ที่เพิ่นลงเรือมาตั้งแต่ข้าวตะกี้เขาเจ้าเฮียนคาถาแบบ กล้องเขาใหญ่บ่แม่
อืมเออ
กล้องเขาใหญ่เนี่ยก็เป็นบ่
เออ
กระทะกล้องเขาใหญ่กระทะตอมเหวกระทะเพียงมันมีลายทั้งสนองเสน่ห์นะพี่น้อง
จอมเหวกับนี่เป็นเป็นปอบ
แต่ข้าวตะกี้อันนี้ อืม
สถานียมก็เป็นปอบเจ้าค่ำ
กระทะนิยมนิยมเจ้าคาร่ำบ่ได้แล้วก็เป็นนะนะพี่น้อง
เจ้า บอกกระลำบ่ได้ สถานียมเนี่ยจะไปนิยมมันเด้อ
นิยมแบบ
จังหน่อยเจ้าออกแจ้งว่าว่า
แบบคน นิยมส้มชอบนะพี่น้องแบบ เป็นแต่ข้าวตะกี้ค่ะคุณมือเนี่ยมันบ่ค่อยมีแหละพี่น้องผู้เฮียนนะ บางทีมีก็มีผู้เขาเจ้าสืบทอดให้ลูกให้หลานเขาเจ้านะแม่เขาเจ้าสอนให้ลูกให้หลานเขาอะนะ
อืม อืม
อันมึงยังมีผู้หักผู้มักยังทำนองนี้คันสิเฮียนกับพวกผู้บอกผู้บ่าวเขาอะนะ
เออลูกหลาน
เออและพวกที่ออกแซงอย่างที่แล้วนะพวกที่เขาเจ้าเฮียนมาแต่โบราณโบราณพุ่นล่ะ แต่ข้าวตะกี้แล้วเขาเจ้าอายุหมันคนยืนเขาเจ้ายังอยู่ เห็น อันนี้ว่าเอาพื้นเนาะพี่น้องว่าให้ฟังแต่บ่ฮู้ดอกว่าไผเป็นเนาะแต่เห็นนะนะเห็นแล้วก็แค่ว่าให้ฟัง
เอาเรื่องที่บอกให้ฟังแต่บ่เห็น
เออว่าเรื่องพี่ปอบให้ฟัง
แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง
อู้เสียใจเนาะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจะได้เห็นจ้าๆแต่สิมีอันผู้มาประท้วงว่ามันคือแสงโคมแสงหยัง
ของบ่แม่นมันสิชูงมันก็ชูงพอสำคน
มันมัน เออพอดีลอยอย่าคือคนย่างนี่นะแม่
อืมแล้วแม่ก็เบิ่งอยู่หักสองฝากทางก็มี
เออ
ทาง ผู้ค่ะ
แล้ว นักแจ้เฟซเขาเจ้าให้เบิ่ง ผู้เขาเจ้าเห็น
เขาจะเห็นเขาจะถ่ายที่เนาะ
อืมไหนน้ำ
ในไปซุมเฮาและ
เออปู่ก็เจ้าเคย
ลังครับ
ยังแต่ซุมเฮาและกายล้วนๆ
เห็นเข้าแหละอ้าวเพราะว่า
เอาไปเข้าทายให้ใกล้กว่าเขาเจ้าอยู่
เพราะว่า
เออมันอยู่ในเขตทางค่ะ
มีทางแม่กัน ว่าแล้วทางนี้บ่เห็นหยังดอกพักกันนอนสองคน
อืม
นั่นแหละจะมานั่งมือคำข้างเซยมันบ่เห็นหยังน้ำบ้านน้ำเมืองดอก
อืม พักกันนอน มันไม่ได้ชูงในซ้ำหัวคนยืน อยู่ข้างนี่ก็มีข้างนี่ก็ไม่มีหัก หักบ่มีคน
มีแต่แสง
เออมีแต่แสง
ส่วนนั้น
ชื่อว่าว่าพี่ปอบพี่ปอบแม่กัน กระเบิงอยู่เนี่ยเบิงอยู่
ส่วนนางซุยลงการลบขึ้นไปเบิ่งอยู่พี่น้อง
อืม นี่ยางใจมาเอาหัก เอาเอา
ไอ้บอดไปเบิ่งนะเบิ่ง
บ่แม่นคู่เฮานี่ดอก
บ่เพิ่นชวนเฮาตอนนั้นเห็นน่ะเดกายมาน่ะ ไปบ่ไปเบิ่งเฮาหักข้าแต่อยากนอนเฮาก็สะลึมสะเลือ ของอยากนอนเนาะหักฟื้นอยู่น้ำเพิ่นซื่อๆ
เฮ้ยน้ำแตกแกง นี่นะน้ำแตกแกงน้ำเต็มหัวโค
อันนี้ดิแม่อือ
นี่นะ อันนี้
มันสิถ่วมได้หาจังหน่อยค่ะ
อืม น้ำเต็มหัว
มื้อนั้นสุดทางน่ะจนบ่ได้พ้อแดดเลยมีแต่ครึ้มจังซี่ลงมาทางปากเซแพกระตก
มันสิพ่อได้จังได๋เฮาก็หกโมง
บ่แล้วฝนมันตกกันแล้วเฮ้ยมันครึ้ม
แต่กระเดือน
พอดี สิฮอดบ้านแม่นี่มุ่งเจ็ดโมงปลายนิดๆพี่น้อง ออกแต่บ่ายโมงใครในแต่ว่าขับรถกลางคืนบ่ได้พักรถก็ดิ มันเย็นหนทางมันก็บ่ได้ร้อน บ่แพ้ตีนมันพร้อมอีก
น้ำแห้จนหน่อยจะจดแล้วนะ
มาพี่น้องเอ้ย มีสดก็เอาเป็นแล้ว ทำนี่แหละจ้ะพี่น้อง